นี่อะไร
คิ้วฮี
เนี่ย
ตาฮี
เอาไปทำอะไร
ดูฮี
เฮ้ดูจ้าเนี่ย
จมูกฮี
เอาไปทำอะไร
ดมฮี
เฮ้ดมจ้าเนี่ย
ปากฮี
แล้วในปาก
ลิ้นฮี
เอาไปทำอะไร
เลียฮี
เฮ้เลียจ้า
ขอสักเรื่องนึงอาจารย์เอาเรื่องจริงเลยดีกว่านะ
นี่มา
ทุกวันนี้ผมเข้าเซเว่นวันละ2 รอบไม่ได้ไปซื้อของนะเข้าไปวัดไข้แล้วก็ออกมา
ไม่ใช่พันนันคนที่ไหนอะ
คนคอน
นครศรีธรรมราช
คอนวัน กล้องได้ไหมโกบอย เบอร์ไหมเนี่ย
ไม่เบอร์แล้วมันยังใช้
มีหลายคนนะชอบทักมาบอกว่าช่องเราอะกล้องเบลอร์เรามี2กล้องอะผมไม่ติด3กล้องอะโกบอยไปซื้อกล้องเพิ่มดีไหม
ไม่ต้อง
ทำไม
รอให้เขาลดรอจังหวะดีๆเดี๋ยวให้เขาลดก่อน
คุณไม่ต้องรอจังหวะคุณไปซื้อเลยเพราะมันลดแล้วตอนนี้เขามี Lazada 3.3 ช็อปแบรนด์ดังลดหลายต่อ
สุดยอดลดกี่ต่อวะ
6 ต่อ ต่อที่1นะครับของ Lazada 3.3 ช็อปแบรนด์ดังนะครับมีคูปองลด333 บาทจาก Lazada ต่อที่2คูปองลด333 บาทจากร้านค้าและแบรนด์ดังนี่ ต่อที่3นะครับโค้ดลด333 บาทแบงค์คู่ค้าของ Lazada ต่อที่4นะครับคูปองส่งฟรีทั่วไทย
ว้าว
เก็บได้เลยที่รถเขียวหน้าแรกของแอปต่อที่ 5 รับเงินคืน 10% นะครับเมื่อซื้อของใน LazMall ไม่ว่าชิ้นไหนนะครับลดหมดไม่ต้องกดคูปอง
ต่อที่6แล้วล่ะ
ต่อที่ 6 โอ้โห ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณใช้ส่วนลดมาหมดแล้วนะ 5 ต่อนะครับ ยังสามารถใช้สิ่งนี้นะครับ on top จากทั้งหมดไปเลย สิ่งนี้คือ Lazada Bonus นี่คือโบนัสหลายต่อนะครับให้ส่วนลดเพิ่มเติมจากทุกคูปองและทุกโปรโมชั่นนะครับและยังสามารถใช้ได้กับร้านค้าและสินค้าที่ร่วมรายการได้หลากหลายในตะกร้าเดียวเตรียมเก็บกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่1มีนาเพื่อใช้ช็อปนะครับในวันที่3มีนาคมนะครับวิธีการเก็บและใช้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกแบบช้าๆนะ
คร่าวๆ
Lazada Bonus นะครับ
ครับผม
1คือมองหาไอคอน Lazada Bonus นี่ในแอปของ Lazada นะครับหน้าแรกแล้วก็หน้าของแคมเปญหรือว่าจะดูที่หน้าสินค้านะครับก็จะมีไอคอน Lazada Bonus และปุ่มให้กดเก็บปรากฏอยู่ Lazada Bonus นี่ขึ้นให้นะครับ search แบบนี้นะครับก็เจอหรือว่า2นะครับกดเก็บ Lazada Bonus นะครับและสะสมเพื่อแลกส่วนลด30 บาทเมื่อช็อปทุกๆ300 บาทนะครับจะลด200 บาทเมื่อช็อปทุกๆ 2,000 บาท 3 เมื่อกดรับโบนัสแล้วนะครับระบบจะคำนวณและหักส่วนลดอัตโนมัตินะครับเมื่อซื้อสินค้าร่วมรายการให้คุณสบายใจไม่ต้องกังว นบอยวันหลังนะหัดใช้มือถือให้มันคุ้มค่าบ้างนอกจากเข้าไอ้ไลน์กลุ่มบอยมินินะหัดเข้าแอป Lazada มั่งนะครับ
ผมเตรียมกดรับส่วนลดต่างๆจาก Lazada
เก็บได้ตั้งแต่วันที่1 มีนานะครับแล้วก็มาช็อปให้เต็มเหนียวกันเลยวันที่
ครับผม ให้เต็มที่ 3 มีนา
ลดหลายต่อขนาดนี้นะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับกับแคมเปญ
Lazada
Lazada 3.3 ช็อปแบรนด์ดังลดหลายต่อ
เยี่ยมมาก
รัก Lazada มากนะครับโอ้โห Lazada
รักมากนะ Lazada ขอบคุณนะครับ
ยาวๆนะ Lazada นะยาวๆนะยาวๆแล้วเดี๋ยวโอเคติดกล้องเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผมจะไปเรียนมุกจากพี่บอลชวนชื่น
ยาวๆนะรักกันยาวๆ พี่บอลเชิญยิ้ม
พี่บอลชวนชื่น
ไอ้นี่มึงพลาดจริงใช่ไหม จริงๆอ่ะที่คุณบอกว่าคุณรักในกลุ่มหาไม่จำกัดคุณชอบไอ้นี่นะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ไป
ที่ tie-in อ่ะที่ชอบ tie-in บ่อยๆอ่ะ
ทีมงานเอาเขาลงหน่อยดิ
เดี๋ยวที่ tie-in บ่อยๆอ่ะชื่ออะไร
เร็วๆทีมงานเอาเขา
ที่ tie-in บ่อยๆชื่ออะไรพี่เน่งเหม่งจ๋ายนะ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่เน่งใช่ปะ ไอ้เมื่อกี้พี่เน่งเหม่งจ๋าย
ไปลากออกไปลากออกไปลากออกไป
พี่เน่ง กูอยากเอาพี่เน่งมาออก
ลากออกไป
กูอยากเอาพี่เน่งมาออก
กูนัดพี่บอลแล้วมึงยาวหนึ่งอีก
ไอ้กูอยากเอาพี่เน่งมาออก
วันนี้นะครับมารับครับเรียกว่าเป็นอาจารย์โอ้โห ดูหลอนผมเปิดวิทยุไปเจอเพลงมัน คือคนที่เรียกว่าที่รัก ตอนนี้เกิดมาเพื่ออกหักนะครับก็แซงนิสัยรวยไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝาก FC นะครับไปฟังเพลงนิสัยรวยด้วยนะครับวันนี้นะครับมารับนะครับอาจารย์คนหนึ่งในวงการนะครับเขาให้เกียรติมาออก Share โลมาให้เราแล้วเขามาถ่ายรายการอยู่บอลเชิญยิ้มคือจริงๆเนี่ยความฝันของผมเลยก็คืออยากตลกเอาความจริงนะผมชอบดูเวลาพี่ๆเขาเล่นตลกผมก็เลยอยากมาสมัครเป็นลูกศิษย์อาจารย์บอลแต่วันนี้มารับคนที่มนตรีสตูดิโอครับเดี๋ยวฟังหัวพี่บอล
เหรอ
พี่บอลครับ
ครับ
ถึงแล้วครับพี่บอลครับ
พี่ทำงานอยู่นี่น้อง
อ้าวพี่ถ่ายรายการ อะไรอยู่
พี่ถ่ายโกดังมหาสนุกอยู่นิกกี้
เดี๋ยวผมเดินไปรับพี่แป๊บเดียวพี่ออกมากับผม20 นาที
เอางี้มึงมาขอเขาแล้วกันว่าเขาให้กูไปหรือเปล่า
แล้วมีใครอยู่มั่งอ่ะพี่บอลตอนนี้เยอะไหม
นครป่าโนต
โอ้โหรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็ตอนแรกผมนึกว่าพี่รุ่นใหญ่สุดแล้วดิตอนแรกอ่ะ
ไอ้พวกนี้พี่สอนทั้งนั้นแหละน้องเอ้ย
เฮ้ยทำงี้ดิ
แล้วรุ่นจากกับพี่ก็มีเหน่งเหม่งจ๋าย
อยู่ไหมผมโคตรชอบเลย
มุก นี่ไงเดี๋ยวเองเอามุกจากเขาเรื่องเล่าในตัวงอพี่บอกแค่นี้
เหรองั้นผมเข้าไปหาพี่นะ
ได้
โอเคได้ครับผมเดินเข้าไปครับ บุกลังตลกเว้ยบุกลังปีพี่แจ็คหยุดร้องก่อนดิสัตว์ ก่อนที่จะรับพี่บอลคนนี้ดีกว่าโจอี้กาน่ายังไก่ยังไก่อะไรบอก
ยังไก่เพื่อนสบายดีเพื่อน
ยังไก่สบายดีไหม
ดีดีดี
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปถ่ายร้านชาหน่อย
กูโรตีชาชัก
กูโรตีชาชักแล้วไปทำอะไรวันนี้
ผมมาหายใจที่นี่มั้ง ต้องอัดรายการดิ
กวนตีนไม่ได้ทำไม่ดี
ไม่ได้กวนไม่ใช่มะม่วงจะกวนทำไม
นี่
ไหนคุณโกหกผมล่ะก็คุณบอกผมเลย2 ปีแล้วบอกว่าจะไปที่รามไปที่ราม
ก็คือผมจะไปแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสเจอคุณแต่ว่าแจ็คแฟนฉันบอกผมตลอดว่าไปกินร้านคุณหน่อย
แล้วถามเขาอร่อยไหมล่ะ
ถามแล้ว
เขาว่าๆเฮ้ยมันไม่เฉยๆหรอกไอ้เหี้ยนั่นมันกินเกิน
เฉย
กินเยอะมากเลยก็สั่งกลับบ้าน
ทำไมถึงไปเปิดร้านโรตีทำไม
เอ้าก็เรื่องของผมอ่ะทำไมต้องทำอย่างนั้นอ่ะ
ก็อยากรู้ไง
คุณให้ผมไปเปิดคาราโอเกะร้องเพลงเหรอ
คนเขาอยู่ในนู้นหมดเลยทำไมคุณไม่นั่งข้างนอกคนเดียว
ผมอยากดำมากกว่านี้อีกเพราะว่าอากาศมันหนาวข้างในครับผมก็เลยมาตัดแดดข้างนอก
แล้วเคยโดนยุงกัดไหม
โอ้ยบ่อยมากเลยดูดิมันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยครับ
แล้วคือเพิ่งเคยโดนยุงกัดที่เมืองไทยป่ะ
อันนั้นแค่เอาเรื่องยุงแค่เดินมากัดก็พอใจแล้ว งงไหมล่ะ
พูดอะไรวะ
เอางงสิงง
ไปนะคิดถึงนะคิดถึงนะ
จริงเช่นกันครับ
พี่เน่งมีใจดีครับ บอลดีครับ
เฮ้ย
มาขอลูกพี่ขออนุญาตพี่เหน่งเอาลูกน้องพี่ไปถ่ายยูทูบได้ไหม
ถ่ายยูทูบที่ไหน
ต้องคุยพี่เหน่งก่อนเพราะว่า ไอ้มุกพวกนี้มัน พี่เหน่งเป็นคนให้มุกพี่ แล้วเรื่องเล่าเรื่องอะไรเนี่ย มันฮามากเลยนะ
คือถ้าเกิดเรื่องอาจารย์เรื่องเล่านี่เน่งเมงจ่าย
นิกกี้เอ้ย พี่โน้ตเดี่ยวเนี่ยเวลาเดี่ยวไมโครโฟน ต้องมาขอมุกเขาขอสักเรื่องนึงอาจารย์
เอาเรื่องจริงเลยดีกว่านะ
นี่มา
ทุกวันนี้ผมเข้าเซเว่นวันละ2 รอบไม่ได้ไปซื้อของนะเข้าไปวัดไข้แล้วก็ออกมา
แต่ผมชอบนะผมชอบเขานะผมชอบเหน่งเหม่งจ่ายนะเรื่องจริงนะคุณปั้นเหน่งดีกว่าคุณจะไปเอาไอ้นาย
อันนี้หัวมา
เฮ้ยพูดไปเล่นนะ
จริงๆจะปุ๊บ
หัว
เนี่ย
หัว
เอ้ย
หัว
นี่
ไหล่
นี่
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเจ็บขออนุญาตพี่หนึ่งพาพี่บอลไปถ่าย Share โลมาแป๊บเดียว20 นาที
20 นาทีนะแต่เขาถ่ายรายการโกดังอยู่นะมหาสนุกอ่ะ
แป๊บเดียวนะพี่อาเธอ
ขออนุญาต
โอเคจ้าไปแป๊บเดียวอ่ะได้เลย
เอางี้ดีกว่าเอาเรื่องตลกหนึ่งเรื่องให้นิกกี้ตัวงอ
สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเขาบอกว่าใส่หน้ากากเข้าหากันเนี่ยคบไม่ได้แต่สมัยนี้ถ้าไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันน่ะไม่มีใครคบด้วย
เมื่อกูแยกกันไป
แต่สมัยนี้นะ ถ้ารวมกันเราตาย
ไม่ต้องแล้ว
ถ้าแยกหมู่ปุ๊บเราอยู่ทันที
เราจะคุยยังได้คุยเขายัง
คุยแล้วแต่กับผมเนี่ยเขากวนตีน
นี่อดนอนไม่ได้ขอบตาดำมาก
ดำพ่อมาสิกูตาเอง
นี่ผู้หญิงเจอไปนี่ถึงก็ไส้ปริ้นนะบอกให้
ทำไมอ่ะ เนี่ย
โอ้โห
ไม่เกี่ยวให้เขา
What is this
อ๋ออนาคอนด้าครับ
เอาจริงๆทำไมใหญ่จังเลย
ตอนเด็กๆที่บ้านจนอ่ะพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เล่นผมก็เลยเล่นไอ้เหี้ยนี้มาตลอด
ขอพาพี่บอลขึ้นรถสมัครเป็นลูกศิษย์บอลเชิญยิ้มอยากมีมุกเยอะกว่าแจ็คแฟนฉันวันนี้ผมจะขึ้นรถแล้วให้พี่สอนผมเล่นตลก
หายก็ตัว
หัวกระต่าย
เฮ้ยทำกลับได้
ยังได้อีกนะ
รถเก๋ง
เหลงกด
ไม่หยุดจอดอยู่ไหนรถเก๋งอ่ะ มันเหลงกดมึงบ้าเนี่ย
ขอบคุณมากครับลูกพี่อันนี้เป็นรายการช่องไหนพี่บอล
ช่อง3เนาะ
มี
ปาโนต
แล้วก็
ปาโนตพี่ถุนและนักคอมมีพี่หน่อยงอมีโจอี้มีไอเจี๊ยบ
แต่ถ้าเป็นตลกนี่เขารักกันคือเรียกไปงานไหนมาก็คือต้องช่วยกันนะ
ถูกต้องตลกนี่รักกันนะ
จริงๆแล้ว แล้วผมอะขนาดผมอยากได้นักคอมมาออกช่องมากนะผมเจอไอ้อะลูกนักคอมผมถามไอ้นะไอ้บอกว่ายังไงก็ตามนักคอมถ้าไม่มีพี่เขาไม่ไป
คือเขารู้สึกว่าถ้ามีตัวปูตัวส่งให้เขาอะเขารู้สึกสบายใจเราต้องรู้ว่าเขาเล่นแบบไหนเหมือนที่เราเคยให้กันอะอย่างหายก็ตัว
หัวกระต่าย
หายก็ต่าง
หูกระต่าย
หายก็ต่างอันนี้ หายก็ต่าง หายก็ตัว
หัวกระต่าย
หายก็ต่าง
หางกระต่าย
หายก็ตี
อยู่ใต้หางกระต่าย
เขาเรียกอะไรครับ
ลักยิ้มกระต่าย
นี่เวลายิ้มเป็นไง
แดงแวบแดงแวบ
นี่อะไรอย่างเงี้ย
คือผมได้แต่ว่าต้องซ้อม
มุกภาษาอังกฤษอย่างมะพร้าว
coconut
มะพร้าวอ่อน
ยัง coconut
มะพร้าวเผา
coconut and ฌาปนกิจ อันนี้คือพี่เรียนเหรอ
ตลกไม่มีคำว่าเรียนตลกคือครูพักรักจำทุกวันเนี้ยใครก็อยากเป็นตลกตลกไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ผมไม่อยากเป็นผมเห็นแบบว่าเวลาพี่เข้ากันนะเหมือนพี่แบบ กระซิบ รู้กันหมดเลย
บางทีคนเล่นกับเราเนี่ยบางทีเขานึกไม่ออกเราต้องคอยช่วยกระซิบเพื่อมันจะได้เดินไปต่อมันไปต่อด้วยกันคือเขาเรียกทีมเวิร์ก
จริงไหมไอ้เรื่องสาวลงสาลี่เนี่ยจริงไหม
ไม่จริงแต่ทุกคนเชื่อเป็นเรื่องจริงเพราะอะไรบางทีเราอามแล้วทิ้งอะคือวันนั้นอะมันเหมือนมันตันนี่เพราะปกติพอเปิดหัวรายการมาเนี่ยพี่จะต้องเล่นไก่แจ๊สบางทีเรานึกไม่ออกอยู่เราพ่องเลยอยากกูพูดเรื่องมึงนะตุพานอะไรอ่ะ
คิดเองเหรอ
ใช่แล้วไอ้แจ๊สมารับ action รับหน้าดีมันแบบทำหน้าเหลอแบบ
เลยจริง
ถูกต้องแต่ถ้าตลกเนี่ยพอเล่นไปปั๊บเฮ้ยพี่ไม่จริงเถียงมันจะทำให้รู้สึกมุกจบเร็ว
ตามหลักคือมันต้องเคิร์ม
ถูกต้อง
แล้วเรื่องนี้จริงไหม
เรื่องอะไรฮะ
มีคนบอกผมมาบอกคุณเนี่ยเวลาไปอ่างไม่ชอบล้างตัว
ถ้านิกกี้พอนิกกี้เล่นทางนี้ปั๊บพี่ก็ คนเชื่อเลยนะ
เรื่องจริงไง เรื่องจริง มีคนพูดมา มีคนบอกผมมาบอกว่าถ้าเจอพี่บอลนะฝากถามหน่อยว่านี่จริงไหม แล้วเป็นอะไรเจอผู้หญิงมีรอยสักที่ท้องไม่ได้
มันไม่จริงๆมันไม่เกี่ยวเลย นี่ไอสัตว์มาใส่กูมาซ้อน
มันเป็นอะไร
มันไม่ได้เป็นอะไรแต่มันดูแล้วมันเป็นเซ็กซี่นี่สนุก <laughs> มึงหักกู
ไม่ได้หักมีตลกคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเจอพี่บอลนะฝากถามหน่อย3เรื่องนะไม่ใช่เรื่องเดียวนะแต่ผมถามเรื่องนี้ได้ไหมเรื่องบริษัทฮาได้ไหมได้ไหม
ถามเลย
พี่เป็นคนรวมตัวมาเพื่อทำบริษัทฮาตั้งแต่แรกไหม
คือจะบอกว่าเริ่มแรกเดิมที มีพี่กับตั๊กบริบูรณ์กับบริษัทเขาเนี่ยเสร็จปั๊บคืนนั้นพอเกิดเรื่องก่อร่างก็คือเอานักคอมโทรหานักคอมว่าพ่อผมทำรายการมาไหมนักคอมแล้วแต่เองทีนี้3คนเนี่ยมันไม่พอทีนี้เราต้องหาตัวเล่นต่อละถ้าวันหนึ่งสมมติพี่สนิทกับนิกกี้อย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยนิกกี้แม่งเจ๋งแม่งเล่นได้มันเข้ากับเราเว้ยพี่ก็ต้องเอานิกกี้มาช่วงนั้นน่ะทำไมถึงเป็นแจ๊สเพราะแจ๊สเล่นงานกับเราเล่นหลายรายการแล้วมันรู้ใจกัน
ครับ ครับ
และมันเป็นเด็กที่มีของ
อืม
ที่มาเล่นกับเราได้
เพราะตอนนี้ก็กลายเป็นมีพี่ตั๊กนครพี่แจ๊ด
ใช่ทีนี้แจ๊สเนี่ยตอนนั้นแจ๊สยังมีอีกรายการหนึ่งที่มันอัดชนกันมันก็ต้องสลับเราต้องหาตัวมาช่วยเพราะว่าบางทีเรามาคุมทั้งหมดมันเหนื่อย
อ่า ครับ
ก็เลยนึกถึงพี่นุ้ยซึ่งตอนนั้นมีพี่เบิร์ดไหมมีพี่เบิร์ดแล้วนะ
ครับ
แต่พี่เบิร์ดยังไม่ได้ฉายแวว
อย่างเงียบๆอืม
ถูกต้อง จนเอาพี่นุ้ยมาทีนี้ก็จะสลับมาหาไก่แจ๊สจนวันหนึ่งเอาแจ๊สมาลงตัวแจ๊สอยู่เลยพี่นุ้ยมาทีนี้มันก็เลยเกิดความ กลมเกลียวแล้วมันสนุกเวลาเล่นแล้วมันสนุกถามว่าณวันนี้พี่นุ้ยก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมและกำลังก่อร่างกำลังจะขึ้นเร็วๆนี้ที่มีพี่นุ้ยด้วย
อ่า อืม เป็นรายการใหม่
ถูกต้อง
แก๊งเดิมไหมพี่
มีเพิ่มด้วย
พูดได้เลยไหม
พูดได้ครับ
นายเนี่ยคือคนที่ให้เรื่องผมมา ว่าสักท้องไม่ได้นายบอก
ไอ้นายนะเดี๋ยวก่อนนะมึง
มันบอกมันปั้นพี่นายอะ
ก็ได้พี่นายขอบคุณพี่นายนะครับที่คอยช่วยเหลือผมนะครับพี่นายนะ
เดี๋ยวลองไหมล่ะโทรแกล้งเลยแบบว่าไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหมล่ะแต่เขาชอบบอกว่าเขาปั้น
ว่าไงน้องชาย
พี่นาย
เออว่าไงลูก
ผมเมื่อกี้ผมถ่ายรายการกับไอ้บอลแล้วมันไม่ค่อยฮาว่ะผมว่า
ทำไมวะ
มันนิ่งๆอ่ะมันสู้พี่ไม่ได้
ไอ้เชี่ยกูบอกมึงแล้วไง
พี่ว่าบอลมันเฉยๆป่ะจริงๆแล้วอ่ะ
พี่ว่าหลังๆไปเนี่ยคือพี่บอลเนี่ยเป็นแบบออกแนวแบบเล่นส่งแต่ไม่เล่นเองเพราะว่าตัวเองคิดไม่ได้ไง
แต่ยังเรียกพี่บอลอยู่นะเหมือนรู้นะ
ไม่รู้ปกติเลยพี่บอล
เมื่อวานเรียกไอ้นะ
แล้วแต่คือถ้าเกิดว่าอารมณ์เรา ไม่ทำให้เราโมโหมากเราจะไม่เรียกเขาไอ้เพราะว่าเรารู้สึกว่ายังให้เกียรติอยู่
พี่บอลมีอะไรอยากบอกเขาไหมพี่นาย
พี่นายขอบคุณพี่นายนะ
โอ้รักตลอด
เหรอพี่นายผมเนี่ยก็ได้พี่นายนี่แหละคอยช่วยเหลือ พี่นาย
<laughs> ผมกะแล้วมันโทรมามันต้องอยู่กับพี่ผมคิดอยู่แล้ว
เขาอะรู้ถ้าผมคุยเขาสองคนนะเรียกไอ้บอล
ไอ้นายมึงเรียกกูไอ้เหรอ
ไอ้เรียกไอ้บอลเรียกไอ้แจ๊ด
ไอ้กิกกี้พี่ไม่ใช่คนก้าวร้าวเอ็งพูดอย่างนั้นได้ยังไง
เล่นมุกโชว์เลยเกียร์หนึ่ง
กิ่งเมีย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์สี่
เอาไปเขียนเป็นหู้แล้วอย่าเลยสิ
อย่างกาดำ
กามดา
กาขาว
กาวขา
กาเขียว
เกียวขา
มึงเก่งว่ะเออมึงเก่งเนอะ
พี่บอลอีกนิดเดียวพี่จะสุดมุกแล้วกากับหมูก่อนแล้ว
ไม่ เอาไปกัดทำเหี้ยอะไรล่ะมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้นิกกี้ให้เขาเข้ากับต้นไม้เลยมึงหักเลี้ยวเลยเชื่อกู
อาจารย์ขอบคุณมากนะอาจารย์นาย
ไอ้นายเด็กมึงที่อยู่สมุทรปราการยังมีอยู่ป่ะ
อะไรนะ
เอ้าอะไรนะ
แล้วโอเคได้ไม่ได้นะ
คือแต่ โอเคน้องรักโอเคพี่บอลสวัสดีครับ
เอาไปจะไปใคร
กักไปแล้วแต่พี่นายน่ารักนะ
นายน่ารัก
น่ารักมากพี่นาย
นายเป็นเด็กน่ารักถ้าสังเกตนายถ้าเล่นตลกมันจะปูคล้ายๆพี่คือทุกอันนี้ถ้าไปเล่นแล้วเล่นช้าคนดูจับทางถูกเหมือนเมื่อกี้พี่เล่นนิกกี้ดูเพราะเรารู้ว่าไอ้นายมันรู้มุกเล่นบิดยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าฉีก
คือถ้าเกิดผมรู้เยอะเหมือนพี่ผมฉีกได้แล้ว
ถูกนิกกี้คนใต้ถามเกี่ยวคนใต้คนนี้แน่ ถ้าอย่างเพื่อนๆอ่ะคนตาย
คนตาย
เป็นอะไรตายรถชนเฮ้ไม่ใช่พันนานหรอพันไหนอ่ะ คนตายคนภาคตายคนนี้แน่
คนตาย
เอาเป็นอะไรตาย
รถชน
ไม่ใช่
พันนั้น
แล้วพันไหนอ่ะหมายถึงคนภาคใต้
หมายถึงคนภาคใต้
คนจังหวัดอะไร
คนคอน
นครศรีธรรมราช
คอนวัน
คอนวันไม่ใช่ภาคใต้ อะไรเงี้ยเอาจริงๆคนที่ไหนก็หลังสวน
หลังสวน
หลังสวนชุมพร
หลังสวนจตุจักร
ไปทำอะไรไปเดินจับกะลี่อย่างอันนี้ภาคตะวันออกเคยฟังมุกนี้ป่ะอย่างตานี่อะไรตาฮิอะไรเคยฟังป่ะ
แต่พี่สอน
อ่ะคนที่ไหนอ่ะคนตะวันออกเลยฮิเฮ้ยคนจันทบุรีฮิเอ้าทำไมจันทบุรีต้องพูดฮิอ่ะเอ้าคนบ้านฉันเขาพูดกันแบบนี้ฮิมันคำไม่หยาบเขาเรียกคำจ้าจ๋าเหมือนภาคเหนือลงท้ายด้วยเจ้า อย่างนี่คิ้วอะไร
ตาคิ้วคิ้วฮิ
แล้วอย่างตา
ตาฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดูฮิ
เฮ้ยดูจ้านี่อะไร
จมูกฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดมฮิ
เฮ้ยดมจ้านี่อะไร
ปากฮิ
แล้วในปาก
ลิ้นฮิ
เอาไว้ทำอะไร
เลียฮิเลียฮิ
เฮ้ยเลียจ้า เห็นไหมแต่ถ้ามันไวๆมันจะสนุกถูกไหม
ขอบคุณมากลูกพี่อยู่กับลูกพี่นานเลยวันนี้เพลงอะเพลงลูกพี่ทำเพลงแล้วนี่
เจ็บใจจังที่รักควายก็กะว่าปล่อยเพลงมาว่าจะได้ไปเล่นงานพอปล่อยมาโควิดมาสง่
งาน cancel เยอะไหมโควิด
หมดครับคอนเสิร์ตหมดเจ็บใจโว้ยที่รักพัง เจ็บใจจังที่รักควาย อกหักโว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีชงมา
มา
เพลงใจโว้ย นี่อะไร
คิ้วฮิ
เนี่ย
ตาฮิ
เอาไปทำอะไร
ดูฮิ
ดูจ้าเนี่ย
จมูกฮิ
เอาไปทำอะไร
ดมฮิ
ดมจ้าเนี่ย
ปากฮิ
แล้วในปาก
ลิ้นฮิ
เอาไปทำอะไร
เลียฮิ
เลียจ้า เป็นไงเดี๋ยวไปเล่นโชว์เลย
กูเรียนมาแล้วบอยวัดกูป่ะ วัดคอนโชว์ เบากูมีมุกไปแล้วชัยเมียงเลิกเล่นแล้วมาดิวัดกันเลยมาคู่กันมาดิ
อาจารย์ ฝากเป็นศิษย์ด้วยครับ ผมนี่ต้องฝากตัวพี่บอยผมนี่ดูพี่บอยหลายคลิปมากล่าสุดดูนะออยลอยจูบกับมากับผัวได้ดูอยู่
อยากไปแจมไหมล่ะทริปเขาอะทริปออยลอยจูบมีรอยสักตรงท้องเลย
กูไม่สอนมึงแล้วสำเนียงแบบนี้คนที่ไหนอะ
เป็นคนตายครับ
เอาไปไหนตาย
รถชนตาย
ไม่ใช่พันนานคนจังหวัดอะไร
คนคอนครับ
นครศรีธรรมราช
คอนวัน
เอาจริงๆมาตลก
คนลังส่วน
ลังส่วนชุมพร
ลังส่วนจตุจักร
ไปทำอะไรอะ
สื่อกะลี่
กะหรี่ปั๊บ เอาละผมเอาแค่นี้พอเดี๋ยวดูที่ว่าผมจะจำได้ไหม ป่าโดนนี่ป่าโดน
ป่าโดนดีครับน้องนิกกี้ครับ ดีครับเนี่ยมุก
Nickynachat
นชัดครับป๋าเล่นในป๋าดูล่ะ
เล่นให้ป๋าดูนี่คือปรมครูเชิญยิ้ม
เดี๋ยวผมเล่นให้ดู
สำเนียงแบบนี้คนที่ไหน
เป็นคนตะวันออก คนตาย
เอาเป็นอะไรตาย
รถชนตาย
ไม่ใช่พันนันคนที่ไหนอะ
คนคอน
นครศรีธรรมราช
คอนวัน
เอาจริงๆดิคนที่ไหน
คนลังสวน
ลังสวนชุมพร
ลังสวนจตุจักร
ไปทำอะไรที่นั่น
สื่อกะลี่
กะหรี่
ปั๊บ
อ๋อกะหรี่เอาจริงๆคนที่ไหนจริงๆแล้วนิกกี้คนที่ไหน
คนตะวันออกครับ
ภาคตะวันออกนี่
ภาคตะวันออก
ลงท้ายด้วยอะไร
ฮิ
ทะลึ่งมะเนี่ย
ไม่ได้ทะลึ่งฮิมันก็เหมือนจ้า
จ้าจ๋าอะไรอย่างงี้
จ๋าจะเป็นคนเหนือก็เจ้า
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไปไหนมา
ไปไหนฮิ
แล้วอย่างนี้อะไรคิ้วอะไร
คิ้วฮิ
แล้วเนี่ย
ตาฮิ
เอาไปทำอะไร
ดูฮิ
ดูจ้านี่อะไร
จมูกฮิ
เอาไปทำอะไร
ดมฮิ
ดมจ้าแล้วนี่อะไร
ปากฮิ
แล้วในปากอะ
ลิ้นฮิ
เอาไปทำอะไร
เลียฮิ
เลียจ้า
เวลานั่งสนามหญ้าระวังหญ้าตำ
ฮิ
คือจะบอกว่าอย่าง
แล้วคำชอบแล้วคำชอบ
คำกับนี่
ได้หมดได้หมด
หายกระตัว
หัวกระต่าย
หายกระต่าง
หางกระต่าย
หายกระตู
อยู่ใต้หางกระต่าย
ไอเวรหายกระตูอะไรหูกระต่าย
มันเก่งคำกลับจริงป่ะเนี่ยหูกระต่ายนี่มันอยู่ใต้หางกระต่ายใช่ไหม
มันอาจจะข้ามไปนิดนึง
หายกระตี
หูอยู่ใต้หาง
เอ้ย นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเฮีย
กาดำ
กำดา
กาขาว
กำขา
กาเขียว
เกียวขา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
นี่หมานี่ไม่ใช่คน
คนนั่นไม่ใช่หมา
มองอะไรเห็นหมาเป็นคน
เห็นคนเป็นหมา
หอน
คืออย่างมุกไอ้เนี่ยมุกไวยพจน์ตตะพฤษของตาเนี่ยมะชาสบือถือมือรุ่นเนี้ย เขาเป็นคนที่เจรนายมุกและเราเนี่ยเหมือนได้สืบทอดต่อมาอีกทีนึง
เราโตแล้วนะไม่ใช่มืออมเด็ก
เด็กอมมือ
มันก็ผัดกันอมอ่ะ อมอะไรอมไอติม เรามานึกถึงอดีต เราเคยผัดกันดูดไอติม คนบ้าอะไรพูดอะไรไม่ค่อยเถือก
ถูก
เมื่อยันมือเปิดยังกระสบือถือมือ
สบู่ถูหมู
สบู่ถือมือ สบู่ถูมือ ถูกแล้ว
สบู่ถูจู
แม่มากุ้ยนะมาเกม
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> นี่ครับนครสวัสดีครับนครครับนครขอบคุณมากพี่บอลนครฝากด่า FC นะพี่
ฝากซับกันด้วยนะไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
นี่ เจออาถั่วและแล้วครับ มุกอาถั่วและนี่ผมก็ได้หมดอ่ะ
โอ้ย
The four the four the five
เล่นเป็นเปล่า
The four the four the five ไม่ใช่นิกกี้ลองดู
โอ้โห
เด็กมันไม่รู้นี่
ก็ไม่รู้
บอกมาดิมันไม่เคยเล่นนะมันก็ปล่อยให้มันมาเล่นกับลุงนี้ได้ไงล่ะ
ก็ไม่รู้เห็นเขาดึงผมก็ดึงด้วย
เขาดึงค่อยๆอ่ะดูเขาใหม่ดิแล้วมันทำไมมาช้าเนี่ยทำไมมาช้า
รถเสียครับอา
รถมึงเป็นไร
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
ว้าว
ได้ไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง เป็นไงโน้ตเป็นไง
ไม่หมดไดไม่ชาร์จสตาร์ทพังกระจังหน้าหล่นบางคนดังออดแอดออดแอด แล้วรถกูนี่ดังทั้งคัน ไม่ดังแต่แต่กับวิทยุ โอ้โทรศัพท์มา
ได้ครับอาขอบคุณมากครับอาถั่วและขอบคุณมากนะครับ พี่บอลขอบคุณมากครับพี่
จำนี้ไม่ได้เหรอหน้ามืดตามัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หน้ามืดตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดมีกรดมีตดในกระเพาะกระดูกเปล่าฟันปวดมีประหลวดในลำไส้เวลาหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นวิงเวียนอาเจียนเป็นประจำไม่หนำซ้ำมีแผลมีขี้ระแคเต็มศีรษะทายอุจจาระไม่ยอมออกตามข้อศอกตกสะเก็ดและมีเม็ดไข่ดันบวมเป่ง ไอเหือดไอหอบไอแหบไอแหบไอจะแดงลากเขียวจะเสียโรคไอจะเป็นวัณโรคไอจะตกกระไดไอจนลุกกระเดือกกระเด็นกระเดาไอไม่จบไม่สิ้น โอ้โห100 กว่าโรคเฮีย
พอยัง
หน้าเหมือนไม่สบายนะ หน้าเหมือนไม่สบายนะเนี่ย
ใช่
เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปหาหมอก่อน
เนี่ยเอาตับนี้ไปแจ้งงง
ได้ขอบคุณมากครับลูกพี่
ครับผม
ต่อจากนี้ไปกูไม่โดนแจ็คแฟนฉันกดแล้ว ไปขอบคุณครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ